เนี่ย ร้านล็อคเล็กๆอาหารตามใจ ร้านอาหารที่ราคาเล็กนิดเดียวแต่อร่อยมาก บรรยากาศร้านร่มรื่นสบายตามาก รับรองใครที่ได้มาทานอาหารที่นี่นะ ต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน ที่นี่เขามีเมนูให้เลือกมากมายเลยทุกคน มีทั้งเมนูราดข้าวต่างๆ กับข้าวต้มผัดแกงทอดจัดเต็ม ส่วนใครที่เป็นสายส้มตำสายยำสายแซ่บที่นี่เขาก็มีเสิร์ฟจ้า สายช็อกโกแลตสามารถออเดอร์กับทางร้านได้เลยเด้อเขามีน้ำปั่นขายเสริมนะจ๊ะ แวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะ ล็อกเล็กๆอาหารตามใจเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ร้านจะตั้งอยู่ซอยวิภาวดีรังสิต 35 บ้านธนินทรจ้า